ช่อง YouTube TAV Game
สวัสดีจ้า ตอนนี้เราก็อยู่กับช่อง TAV Game กันอีกแล้วนะจ๊ะ อยู่กันในแมป Brookhaven นะ มีใครจำเราได้บ้างเอ่ย เราคนดีคนเดิมนะไม่เคยเปลี่ยน แค่วันนี้เราจะมาทำภารกิจแต่งตัวเป็นสายฟรีเพื่อขอถามคนอื่นว่า เราเนี่ยมีกี่ Robux เรารวยไหม แล้วในคลิปนี้ถ้าเราเข้าบ้านคนอื่นจะมีใครแบนสายฟรีอย่างเราไหม แต่สายฟรีก็น่ารักนะ ดูสิ เราจะไปถามคนอื่นกันนะว่าจะมีใครตอบเรามาอย่างไงกันบ้าง อุ๊ยคนนี้ไปยืนบนน้ำพุนะจ๊ะ มีเท่เลย เดี๋ยวเราจะขึ้นไปถามเขากันดีกว่าเนาะ แต่เดี๋ยวเราจะถามคนนี้กันเนาะ ดูเหมือนเขาจะยืนนิ่งๆดี เราถามไปว่านายคิดว่าเรารวยไหม ดูซิว่าเขาจะตอบเราว่ายังไง ดูกัน ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกเร็วๆหน่อย เร็วๆเร็วๆโอ้โห <laughs> อุ้ยเจ็บจี๊ดเลย โอ้ไม่อยากรู้ นี่คือคำตอบใช่ไหมคะคุณ ไม่อยากรู้ โอเคค่ะ ไม่ถามก็ได้ เขาน่าจะแบบว่าไม่ชอบเราหรือเปล่า โอเค ไม่อยากรู้ก็ไม่อยากรู้จ้ะ เดี๋ยวเราจะไปบ้านหมายเลขต่อไป แต่มันเจ็บจี๊ดมากเลยอะคำตอบแบบนี้ อุ๊ยคนนี้ ตรงนี้คนเยอะมากเลย อันนี้ฮ่าๆกันอยู่เนาะ น้องแมวกับน้องอะไรเนี่ย อ้าว <laughs> อ้าวเขาไปไหนแล้วล่ะ อ๋ออยู่นั่นหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะถามนะว่าคิดว่าเรารวยไหม อันนี้คือว่าอยากจะบอกว่าถ้าบางคนเวลาพิมพ์มาหาเราถ้าเป็นแบบเนี้ย เราก็ <laughs> คือจะอ่านไม่ออกอะ ก็คือมันจะยังไงอะ ก็ไม่รู้จะตอบว่ายังไง คือมันก็จะถามไปว่าอะไรนะ อย่างเงี้ย ก็คือว่าอะไรนะ ก็คือมันไม่รู้จริงๆ ทุกคนเราไม่ได้โกหก ก็คือมันไม่รู้ อาย มันไม่รู้ ก็คือพิมพ์อ่านไม่ออก แต่ว่าสำหรับเครื่องบางคนอาจจะอ่านออกนะ หรือว่ามันเป็นที่เครื่องของเราหรือเปล่า อุ๊ย พูดอะไรเนี่ย เราต้องมาเกี่ยวกับเรื่องนี้ไม่ใช่หรอ ดูเหมือนว่าจะอ่านไม่ออกเลยเนาะ เดี๋ยวเราไปถามคนอื่นดีกว่าไหมวิน่ารักมาก อ้าว ยังไม่ทันแน่นั้นเลย ถามคนนี้ อุ๊ย คนนี้น่ารักมากเลย อู้ไม่เอาดีกว่า เอานี่ไง กดผิด เกย่าเหรอ หรือว่าอะไรเมื่อกี้ เธอคิดว่าเรามีลงบั๊ก <laughs> ทุกคน เราพิมพ์ผิดนะ พิมพ์ผิดนะ ขอโทษนะ เปลี่ยนเป็นโลบั๊กนะทุกคน เราพิมพ์ผิด ขอโทษด้วย เคย่า เกย่า อุ้ยชื่อน่ารักมากเลย เกย่า อุ้ย เกย่าเขารับเลี้ยงเด็กนะ น่ารักมากเลยนะทุกคน มี อุ๊ยเขาบอกว่ามีด้วย อุ้ย เขาบอกว่ามี มานี่ ใครเหรอจ๊ะมานี่ เขาอุ้มเรา วีหน้าตาตรงปกนะเธอน่ะ เราก็ตรงปกนะจ๊ะ โอเค ต่อไป ไปบ้านต่อไปกันเลย ถ้าใครอยากจะมาเป็นเด็กน้อยของคุณเกย่า ก็มาหาได้เนาะ คนใจดีแล้วก็น่ารักมากเลยด้วย น่ารักที่สุด <laughs> ต่อไปเราจะ ไปบ้านต่อไปกันเลยเนาะ มีบ้านอื่นอีกไหม เหมือนว่า อุ้ย เอาหลังนี้ หลังนี้ โอ้คนเยอะ อันนี้จันเจ้า โอ้ จันเจ้าชื่อน่ารักนะ ก็ถามคุณจันเจ้าไปว่า เธอ คุณจันเจ้าจะตอบว่าอะไร ว่า อุ้ยเป็นคำถามที่เวลาเราคุยแชทกับเพื่อนหรือว่าอะไรประมาณเนี้ย ก็จะตอบมาว่าเวลาเราถามนะ เราก็ถามไปว่าคิดว่าเรามี Robux ไหมจ๊ะ จะตอบว่าอะไรกันนะ คนนี้ตอบว่ามีนะจ๊ะ อุ้ยคนนี้น่ารักอยู่นะ ตอบว่าเรามี มูเขารู้ด้วยกันได้ไงเนี่ย เอฟสงสัยนะ มีเพราะเติมพรีเมียม อู้ อู้ รู้ด้วย มีเพราะเติมพรีเมียม มั้ง อ้าว คิดว่ารู้แบบอันนั้นเลย มีมั้ง มีมั้ง เราก็ถามไปว่ารู้ได้ไง ดูซิว่าคุณจันเจ้าแล้วก็เพื่อนของเขาหรือเปล่านะ จะ ตอบมาว่ายังไง ตัวหนังสือสีฟ้า อ๋อ เพราะตัวหนังสือสีฟ้าใช่ไหม แล้วก็เป็นคน เติมมาทดสอบหรือเปล่า แล้วก็ถามไปว่าเก่งกันจริงๆ ฮ่าฮ่าฮ่าอุ้ยมีหัวเราะ <laughs> อุ้ยเก่งกันนะ อ๋อ ดูจาก ที่เราเม้นใช่ไหมว่าตัวหนังสือเราสีฟ้ากันนะ อ๋อ เข้าใจแล้วจ้า ขอบคุณนะจ๊ะ แค่นี้แหละ <laughs> เมื่อกี้เราพิมพ์อ่านไม่ได้ โอเค วิน่ารักมากเลยนะทั้งสองคนนี้ เอาจริง ก็ ดูซิว่ามีบ้านหลังอื่นอีกไหม ถ้ามีอีกก็จะได้ไป เอ้ย หลังนี้ ตรงกันข้ามกับเมื่อกี้เลยนี่นา หุยน่ารักมากเลยทั้งสองคน คล้ายๆสายอนิเมะเลยอ่ะ คนข้างหลังอ่ะ เราก็ถามไปว่าเธอ มาดูกันว่าเราถามไปเธอเขาจะ ตอบเรามาว่าอย่างไร แต่ว่าตอนนี้เราก็อ่านไม่ออกเหมือนกันว่าเขาคุยอะไรกัน ดูซิว่าเขาจะตอบเรามาว่ายังไง อุ๊ย เขาจะตอบแล้วเหรอ อ้าว เขาไม่ได้ตอบเราอ่ะ อุ๊ย เสียใจจุงเบย เขาไม่ตอบเราน่ะ โอ้ย เหมือนเขาจะไม่สนใจเราด้วยแหละ จะถามอีกดีไหมทุกคน เอาดีไหม ก็อยากจะเข้าบ้านอยู่นะ แต่ไม่ค่อยกล้าเข้าสักเท่าไหร่ แต่กลัวเขาแบนจุงเบย เดี๋ยวเราจะถามเขาไปว่าเราขอเล่นด้วยได้ไหม ดูซิว่าเขาจะตอบเราไหมหรือว่า อุ้ยเขาล็อกประตูบ้านใส่หน้าด้วยอะ เอ้ย เปิดประตูแต่ก็ไม่กล้าเข้า จะเข้ามีหวังแบนหรือเปล่าก็ไม่รู้ ฮ่าฮ่าสงสัยเขาคุยกันละมั้ง เขาคงไม่สนใจเราแล้วแหละ โอเค โอเค ไม่เป็นไร เราไปบ้านหลังอื่นก็ได้ ถ้าเขาไม่สนใจเราเลยอะ เดี๋ยวเรามาบ้านหลังนี้กันเนาะ บ้านหลังนี้ เดี๋ยวเราลองถามคนนี้ดีกว่า เพราะว่าเป็นคนไทย เราจะถามไปว่า เธอ หนีไปแล้วซะงั้น ยังไม่ทันได้พูดจบเลย โอเค ตลกตัวเองมากๆอะ หนีไปซะละ จะมาถามบ้านนี้ดีไหม คนนี้เขาเป็นเจ้าของบ้านหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะลองกดไปที่ตัวเขากันนะ โอเค เป็นผู้หญิง คนละคนเนาะ อ๋อ กำลังเปลี่ยนชุดเลย โอเค เราไม่รบกวนแล้ว ถ้างั้นเดี๋ยวเราจะทำอะไรดี ก็ไม่มีบ้านแล้วนี่นะ มันก็จบแล้วเนาะ มันก็ไม่มีบ้านหลังไหนแล้ว มาทะเลดีกว่านะ เล่นน้ำทะเล โอเค ก็เราก็มาที่ทะเลเพื่อที่จะมาเล่นน้ำนะ นี่เห็นไหม สายฟรีตัวจริงตัวจังเลย เห็นไหมเหมือนกันเปียบๆเลยเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราก็จะขอตัวไปเล่นน้ำทะเลก่อนนะจ๊ะนะจ๊ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง TAV Game ด้วยนะจ๊ะ รักทุกคนนะ รักมากๆเลยด้วย จุ๊บ